รักลูก ต้องไม่ ปล่อยปละละเลย รักลูกต้องเฝ้าดูแล อย่างใกล้ชิด ในยามที่เขาผิด เพราะอะไร ต้องตามไปดูให้ชัด เขาผิดเพราะอะไร เขาดื้อรั้นเพราะอะไร ต้องตามไปดูให้ชัด เขามีเหตุผลขนาดไหน โบราณเขาบอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี คือถ้าเป็นวัวจริงๆก็ผูกไว้ อย่าให้ไปรุกล้ำนาของใคร พืชสวนไร่นาของใคร หรือถ้าวัวนั้นเป็นลูก ก็ผูกจิตผูกใจไว้ อย่าปล่อยปละละเลย ให้ลูกนั้นซุกซน จนไม่รู้ว่าที่ไหนควรไม่ควร ส่วนคำว่ารักลูกให้ตี ก็ตีให้แตก ตีปัญหาให้แตก ลูกมีปัญหาอะไร มีปัญหาเรื่องความรัก มีปัญหาเรื่องความขาดแคลน มีปัญหาเรื่องโง่ มีปัญหาเรื่องความกร่าง ความกระด้างกระเดื่อง ตีปัญหาให้แตก แล้วจะแก้ปัญหาให้ลูกได้ ลูกก็จะได้รับการแก้ปัญหา เพราะลูกนั้น เป็นผู้อ่อนประสบการณ์ต่อโลก เขายังรู้ไม่เท่าไม่ทัน ถึงแม้เขาจะสำคัญตน ตามกระแสโลกว่าเก่งแล้วโตแล้วใหญ่แล้ว สอนอะไรนักหนา ก็อย่าเบื่อเรื่องการสอนลูก มันจะมีปัญหาตอนที่เมื่อ ลูกประสบความผิดหวังและแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ ไม่ว่าปัญหาเรื่องความรักปัญหาเรื่องความผิดหวังใดๆเนี่ย ผู้เป็นพ่อแม่ต้องช่วยแก้เสมอ ให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปเขาสำนึกขึ้นได้ ก็จะรู้ว่าโอ้พ่อแม่รักเราจริง ถ้ามิฉะนั้นแล้ว เราไม่สนใจ พอเห็นว่าเขาดื้อรั้นแล้วก็ปล่อยปละละเลย แสดงว่าเรา ผู้เป็นพ่อแม่ตีปัญหาลูกไม่แตก รักลูกให้ตีคือตีปัญหาให้แตกไม่ใช่ไปตีหัวให้แตก อันนั้นคือพ่อแม่โง่ เราอย่าโง่ไปตามเพราะเรา เกิดมาก่อน อาบน้ำร้อนมาก่อน เพราะ อย่างนั้นเราจึงรู้มากกว่า เอาประสบการณ์ให้ลูก ลูกก็จะได้ รับรู้ แล้วก็จะแก้ปัญหาได้